สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่ชาว YouTube ทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะพามารับชมบรรยากาศ ท้องทุ่งนานะครับ นาข้าวยังไม่มีน้ำนะครับ ตอนนี้ เกิดจากฝนทิ้งช่วงนะครับ ในส่วนข้าวเองก็ต้องรอ การใส่ปุ๋ยอยู่ แต่ว่า ขาดน้ำ จึงทำให้เราไม่สามารถใส่ปุ๋ยได้นะครับ ก็ต้องรอต่อไปนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ ผมมีประเด็นมาเล่าให้พี่น้องได้ฟังกันนะครับ คลิปนี้อาจจะเป็น คลิปสุดท้ายที่เมืองไทยนะครับ เพราะว่าผมมีหน้าที่ที่จะต้องไปทำงาน กับเข้าไปทำงานที่ต่างประเทศนะครับ เดี๋ยวประเทศอะไร เดี๋ยวก็ค่อยไปเจอกันที่นู่นอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้พาพี่น้องรับชมบรรยากาศทุ่งนาไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ก่อนอื่นยังไงผมก็ขอขอบคุณพี่น้องนะครับที่เข้ามารับชม และก็ให้กำลังใจกันตั้งแต่ต้นนะครับ จนถึงวันนี้ ก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับกำลังใจและการติดตาม ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่เข้ามาคอมเมนต์ทักทายกันด้วยนะครับ หวังว่าพี่น้องที่อยู่เมืองไทยคงจะไม่ลืมกันนะครับ ก็ยังไงส่งกำลังใจไปให้กันด้วยนะครับ ถ้าไปอยู่ที่นู่น ถ้ามีอะไรก็ เดี๋ยวผมจะถ่ายมาให้พี่น้องได้รับชมนะครับ อาจจะเป็นคลิปเกี่ยวกับการเกษตร ของต่างประเทศต่างเมืองเขา เดี๋ยวว่างๆจากงานประจำเนี่ยผมจะทำการเข้าไปถ่าย ให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับ เดี๋ยวส่วนตอนนี้ก็พารับชม บรรยากาศทุ่งนานะครับของเราก่อนนะครับ ถ่ายให้ดูเผื่อได้หายคิดถึงกันนะครับ ก่อนหน้านี้ สี่ ปีกว่าผมได้เข้าไปทำงานที่ต่างประเทศนะครับ อยู่ที่เกาหลีใต้นะครับ ก็ได้หมดสัญญาจ้างแท็กแรก แล้วต่อไปก็จะเป็นแท็กที่สองนะครับ เดี๋ยวไปถึงนู่นเดี๋ยว ผมจะถ่ายให้พี่น้องได้รับชมบรรยากาศกันนะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงไปถึงนู่นแล้วนะครับ พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศนะครับ ที่เข้ามารับชมเป็นเพื่อนกันนะครับ ก็เข้ามาทักทายเข้ามาให้กำลังใจกันได้นะครับ ปีนี้ค่อนข้างติดแล้งนะครับ ตลอดระยะเวลาที่ผมทำคลิปมาก็ประมาณสี่เดือนกว่านะครับ ตั้งแต่ต้นกุมภานะครับ กลางเดือนกุมภา มีนาเมษาพฤษภามิถุนาจวบจนถึงทุกวันนี้นะครับ ก็ดินฟ้าไม่ค่อยอำนวยนะครับ เดี๋ยวยังไงก็ขอขอบคุณสำหรับพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับ เดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ